การที่เราให้ของใครแล้ว เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ และของของนั้นเขาได้ใช้ประโยชน์หรือเขาเห็นค่า ความสุขของผู้ให้ก็สมความปรารถนาแหละว่าเราสมความปรารถนาว่าเราได้ให้ของที่มีคุณค่า
EP นี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ความสุขของการให้ค่ะ
ครับ
แต่ว่า EP ที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องเงินไปแล้ว
ใช่
EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
มหากาพย์เรื่องการเงิน
เราพูดถึงเรื่องของบ้าง
<laughs> ครับ
ความสุขจากการให้สิ่งของ
พอพูดถึงเรื่องการให้สิ่งของคนชอบคิดว่าต้องแพงนะ ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ เราเคยคุยกันไว้ว่าสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยครับ แต่ละคนให้ค่าไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะให้ค่าสิ่งนั้นไหม สมมุติเราบอกว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมสำหรับคนที่ให้ค่าสิ่งนั้นย่อมมีค่าสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจกระเป๋าแบรนด์เนมเลย แล้วรู้สึกเป็นภาระด้วย ในการที่จะต้องดูแลสำหรับเขาไม่ได้มีค่า เวลาที่จะให้ของใครเนี่ยเราจะมีความสุขจากการที่ได้ให้ของสิ่งนั้น เราย่อมมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับผู้รับ ถ้าให้ไปเสร็จแล้วเขารู้สึกเป็นภาระ เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะมีทางเลือกอื่นที่จะให้ของที่มีค่ากับเขามากกว่า ใจของคนที่ให้แล้วเป็นสุขก็คือหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้รับ งั้นเข้าใจกันก่อนว่าของที่เราคิดว่ามีค่าเป็นไปตามการให้คุณค่าของผู้รับนั้นๆว่าเขาให้ค่าไหม งั้นสิ่งของเขาไม่ได้ผิดอะไรครับ มันอยู่ที่การให้ค่า มนุษย์ให้ค่าสิ่งของนั้นต่างกันไม่เหมือนกัน บางคนไม่ได้รู้จักเลยว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นเสื้อผ้าที่มูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาไม่รู้จักตรงนั้นก็อาจจะรู้จักเป็นอีกอย่างหนึ่งอาทิเช่นอาจจะเป็นปัจจัยสี่อย่างอื่นก็ได้พูดถึงในมุมของการมีความสุขเปรียบเทียบถ้าคนไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ
ค่ะ ของผู้ให้ ความสุขของผู้ให้
ใช่ ความสุขของการให้สิ่งของถ้าคนที่รู้กับไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยแต่เราก็แล้วแต่นะเราพยายามที่จะอธิบายในมุมมองให้เห็นต่างกันว่าอ๋อของสิ่งนี้เป็นอย่างนี้จึงมีความสุขแบบนี้เพราะอย่างนี้นะก็คือการที่เราให้ของใครแล้วเรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์และของของนั้นเขาได้ใช้ประโยชน์หรือเขาเห็นค่าความสุขของผู้ให้ก็สมความปรารถนาแหละว่าเราสมความปรารถนาว่าเราได้ให้ของที่มีคุณค่า
ค่ะ แล้วเขาได้ไปใช้
เรา ก็รู้สึกดี
เราก็รู้สึกดี
แต่ตรงกันข้ามเอ๊ะทำไมเราให้สิ่งนี้แล้วเขาไม่เห็นค่าเลยรับไปเสร็จเอาไป
วางไว้เฉย
อาจจะเพราะเราไม่รู้ว่า
ๆค่ะ
สิ่งใดที่มีคุณค่าสำหรับเขาคนบางคนก็ไม่ได้ชอบของที่มีมูลค่าตามที่โฆษณาในตลาดก็มีเยอะครับงั้นถ้าสมมติเราจะมีความสุขจากการให้เราย้อนกลับมาดูก่อนว่าสิ่งนี้ที่เราอยากจะมอบให้คนคนนี้มีความคิดเห็นจากสิ่งนี้อย่างไรถ้าเราเลือกสิ่งนี้เอาให้เขาชอบสิ่งนี้เหมือนเวลาเราจีบอย่างนี้นะครับจะมีแฟนเราก็ต้องทำการบ้านนิดนึง
<laughs>
<laughs> เราจะต้องทำการบ้านนิดนึงเอ๊ะเขาชอบอะไรนะอ่ะ
อา
ทำนองเดียวกันความหมายเดียวกัน
ให้ในสิ่งที่เขาไม่ชอบ
ใช่
เราเองอะก็
เป็นคุณแม่
อา
คุณแม่ไม่เข้าใจว่าคุณลูกชอบอะไรแต่เราชอบสิ่งนี้เอาละเราคิดว่าดี
ค่ะ
ยัดใส่มือลูกเอ๊ะทำไมลูก ไม่ค่อยใช้หรือว่าได้รับไปแล้ววางไว้เพราะว่าเราอาจจะไม่มองมุมนี้อ๋อ
ไม่ชอบ
สิ่งของแต่ละสิ่ง คนแต่ละคนให้ค่าไม่เหมือนกัน
ให้ค่าไม่เหมือนกัน
นี่คือข้อเท็จจริง
แล้วว่าเราต้องพิจารณาว่าถ้าเราให้ในสิ่งที่เขาให้ค่ามันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ ใช่
ความสุขของเราก็จะ
ใช่ งั้นบางทีชีวิตมันไม่ได้ยากถ้าเราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อความสุขมันมีจากการให้เนี้ยแล้วมันมุมนี้มันต้องอ๋อเข้าใจเรื่องนี้มันก็จะสมความปรารถนาผู้ให้ล่ะ
ค่ะ อืม อืม
แต่แล้วอยากฟังความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับว่ามีประสบการณ์ในการให้สิ่งของอย่างไรกับ คนรู้จักหรือคนที่เรามีความรู้สึกดีๆนะครับ ก็ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ค่ะเพื่อให้พวกเราจะได้มีแนวทางในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ